ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
นับถอยหลังนะครับการเจอกันของแชมป์ในรายการนี้ทีมละ1สมัยนะครับ ประสินคุณสงกรานต์บุญเกียรติให้สัญญาณเริ่ม battle นะครับชุดสีส้ม สิงห์เชียงรายเจ้าบ้านออกบอลก่อนนะครับเป็นแชมป์ ในปี 2018 นะครับตอนนั้นก็ เอา บดินทร์ พลิกขึ้นบนไม่เสี่ยงครับกลับมาตั้งสมพร อ้าวพลาดครับเบนโคนี่ล็อกหลบแล้วถึงครับได้ยิงอ้าวโหตรงนี้โอ้โหติดแขนแต่ว่ามันยังปิ้นเข้าประตูครับ
อืม โอ้ โอ้โห โอ้โห
แล้วเนี่ยครับ ต้องโดนด้วย
จังหวะพลาดครับดูกันอีกทีของสมพรยศนะครับ โอ้โห
โอ้โห
คือเปิดไม่ห่างเท้าเลยนะครับนี่ยังโชคดีที่ โอ้จังหวะของสมพรยศแล้วเกี่ยวแล้วไม่ล้มด้วยนะครับ ก็มั่นใจนะครับว่าพาบอลไปได้เนี่ยยิงเจาะแน่นอน
โอ้โหแต่เฉลิมศักดิ์ก็เสี่ยงนะครับคือแน่นอน
ครับ
แตะหลบแล้วผ่านไป2เลยฟิลิเป้จี้เข้าหาครับเจออดีตเพื่อนร่วมทีมทางนั้นเปิดผ่านเข้ามาเตะวืดเอาไปตั้งให้ก็สั้นลูกนี้อ้าวไปเลยครับ
อืม โอ้โห
1-1 ครับโอ้โหพลาดเหมือนกันคะแนนรับของทางเชียงราย
โอ้โห ฝั่งนี้พลาดคือ ฝั่งนี้ก็คืนให้เหมือนกันนะครับ โอ้โหเป็นบดินทร์ที่ ได้ ด้านข้างขึ้นมาฟิลิเป้นะครับ เปิดมา แล้วเนี่ยครับสกัดไม่ไปไหนเลยครับจริงๆมีทั้งวรชิตที่วิ่งเติมเข้ามาและวิ่งย้อนเข้ามาของทางบดินทร์ที่อยู่ในจังหวะสับไกลตรงนี้โอ้โหยิง
เควิน เลาะ2เอาตัดสวยครับเควินเลือกหักมาวรชิตบอลแรกดีวรชิตหาจังหวะยิงโอ้โห
โอ้โห
แม่ซ้ายเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับคือ
นะครับ เนี่ย เลี้ยงจะแต่งเพื่อ
เอาขวาครับถึงด้วยสุพนันจิ้มต่อบอลยังมีครับจังหวะบอล2ดึงซ้ายของวรชิตยิงโดนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับบทด้วยซ้ายของท่าเรือจังหวะของฟิลิเป้ก็ไม่ได้ อาติคุณ เกือบจะช้าแต่ยังดีครับมันได้ฟาวเพราะว่าสุพนันต้องตัดนะครับ
ยังใบเหลืองไปด้วยนะครับ กองหลังสองคนเลยนะครับฝั่งเอียงขวาด้วยนะครับเฉลิมศักดิ์แล้วก็สุ บริมาลาตีเสมอนะครับ1-1
มาลุ้นกันนะครับเวลามันเหลือสั้นลงก็ ถ้าไม่อยากยืดเยื้อ มีเกมลีกด้วยกันทั้ง2ทีมอยู่แล้วก็ต้องปิดให้ได้ภายใน9ขวาให้ทางแฮร์ริสจวตเล่งจังหวะเปิดอ้อมาตรงนี้แล้วได้บงโอ้โห ไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งซัดลูกนี้เข้าซ้ายโอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยครับ
โอ้โห ดูครับดูแทงทางขวาออกมาทางซ้ายเนี่ยมีตัววิ่งโฉมา โอ้โหจริงๆเกือบจะ ลงล็อกกันอยู่แล้วนะครับ
เปิดไม่ได้ครับให้ธนบูรณ์ อย่ามาสุพนัน เล็ง ตักเข้าไปรู้ตรงนี้โอ้โหจังหวะตกของบอลกับการเข้าชาร์จเกือบจะดีแล้วครับแต่ว่าบาลอสแม่ช้าไปนิดเดียว
โอ้โห เนี่ยครับขยับให้แล้วเปิดไปจุดนั้นพบพอดี
โรดิกินโยเลาะมาครับขวา มีพื้นที่และเวลาให้ได้ซัดตรงนี้โอ้โหจริงๆโอกาส น่าทำได้ดีกว่านี้ขวาสุดครับ สุพนันแต่ในกรอบไม่มีตัวต้องลองเปิดเข้าไปเสาไกลไม่ถึงครับสกัดของลุยแลนดิสเอาละครับบอลสองยังเป็นของสุพนันสุพนันยิงยัดเลยครับโอ้โหตรงตัวสลานนท์ เปิดเตะมุมขึ้นมาได้บอลตรงนี้อ้าวโอ้โหขึ้นนำครับ 2-1 ครับตรงนี้ของการท่าเรือโดยนบรุชิมุระครับ
โอ้โหขึ้นนำอีกครั้งดูวิธีเท้าซ้ายของเควิน นี่ครับ ขึ้นตรงนี้กดมงตึ้งเข้าไปก็ พยายามจะย้อนไปที่เสาแรกนะครับ โอ้โหนี่
โอ้โหตรงนี้ไปช้าครับโอ้โรดิกิโยอ่านไว้ขาดเลยครับแล้วเอาบอลมาได้ด้วยโรดิกิโยเปิดยัดเข้าไปได้จริงโอ้โห
โอ้โห
จังหวะสกัดของฟา จุดตกของบอลอยู่ตรงไหนครับเควินเลือกเปิดไปเสาไกลบอลตรงนี้โอ้โหยังปัดได้ครับแล้วอีกทีหนึ่งยังติดทางบอลลินี่ ไปทิ้งมาก่อนครับที่คุณเลือกเปิดเข้ามายังมงได้ครับทางสุพนันยังไม่พ้นตีลังกายิงโอ้
โอ้ โห
โหตรงนี้ฟาวครับ
เนี่ยครับ ปาพิวโตเองก็ อูสิงห์ก็มองว่า อันตรายครับการเล่นตรงนี้ โอ้โหนี่ โอ้โห
จวด เวลา4 นาทีนะครับตอนนี้ก็ ผ่านเข้าสู่นาทีที่2แล้วมาได้ฟาวครับโอ้ ตรงนี้ของเชียงรายศิวกร
ใบเหลืองมาด้วยนะครับมีโปรแกรมลีก ทั้งคู่นะครับโอ้ดูครับ โอ้โหขวาไปเลยครับสิทธา การท่าเรือเจอ
โมงมาโคบนี้เอ้าจังหวะนี้ ปั๊มแล้วไม่อยู่วรชิตแทงเข้ามาธนาสิทธิ์เลือกยิงโอ้โหยังติดเซฟโอ้โหสลานนท์เซฟไม่ได้
โอ้โห ออกเหมือนกันนะครับ ล้ำไหม ไม่ล้ำนะครับออกตัวมา โอ้โหเนี่ย
ต้องหนุนบอลยาวแล้วครับศิวกร เปิดไปลุ้นให้มาโคบเรนี่ขึ้นไม่ได้แล้วก็โมงสกัดออกมาเป็น action สุดท้ายครับเป่าจบ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ